ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นได้ชมได้ไปด้วยกันได้สัมผัสด้วยกันนะคะ ว่าตลอดระยะเส้นทางนี้เราเดินทาง ยังไงกันบ้างผ่านอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะทริปนี้ก็จะชุ่มฉ่ำนิดนึงนะคะ เดินข้ามลำธารกันแบบเยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็ชอบบรรยากาศแบบนี้กันด้วยนะคะ
สวยยืนดิ 1 2 3
นี่นะคะ ตลอดระยะเส้นทางก็จะมีเสียงจิ้งหรีดจักจั่นเรไร แบบตลอดทางเลยค่ะนี่ก็เสียงจักจั่นระงมทั่วทั้งเขาเลยนะคะ
โอเคนะคะเพื่อ 10% ค่ะ
นี่นะคะ อยากให้ทุกคนมาเดินทางด้วยกันจริงๆนะคะ ถึงแม้เส้นทางไม่ได้สะดวกสบายทุลักทุเล แต่ก็แบบ มันมีความสุขในการเดินทางค่ะ นี่นะคะ
น่าเล่นนะ ใช่ เราเชื่อว่าที่เราคำนับน่าจะมีน้ำอาบแบบนี้แหละ ไม่อาบก็ขอให้แปรงฟัน ใช่
เย็นดีไหมคะ ให้พี่ไปก่อน จะถ่ายรูป
โอเค ล้างน้ำแล้ว
ตรงนี้สวยอ่ะ เร็วค่ะเร็ว สภาพผืนป่าต้นไม้ นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เห็ดเหรอ
เอ็ด
เห็ด <laughs> น่าจะเห็ดนะคะ นี่ก็เฟิร์น เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ต้องมีความชื้นตลอดปี ถึงจะมีแบบนี้ได้
จิบน้ำก่อนนะฮะ
จิบน้ำเบาๆ ตรงนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ จะเป็นคนละเส้นทางค่ะ น้ำตก ใหญ่ เข้าป่า ตอนนี้ก็ ฟังเสียง จิ้งหรีดเรไรจักจั่นไปนะคะ ตอนนี้เราเรียกป่านี้ว่าป่าดิบชื้นค่ะ ฝนตก นกเจอทางหฤโหดอีกแล้ว ทางหฤโหด ทั้งลื่นทั้งชันนะคะ ทางนี้ นี่นะคะ ชันแล้วก็ลื่นมากเลยค่ะ <laughs>
ถ้าเป็นตัวปูมันใส่หัวได้
จ้ะ
นานคุณสนับสนุนตั้งนานแล้ว
ใจเย็น ใจเย็น ไปกันค่ะ ระวังลื่น
ดอกรองเท้าต้องดอกดีๆกันนะ
ไม่มีดอกค่ะ ไม่มีดอกไม่ได้ค่ะ
ต่อให้มีดอกก็ลื่น
มันมีรากไม้ให้เกาะ
ดีนะที่เขาทำคิดถึงเขาหลวงเปล่า <laughs>
พอมาถึงจุดนี้เราก็คิดถึงเขาหลวงสุโขทัยกันขึ้นมาทันทีเลยนะคะ คือ ชันมากค่ะ นี่นะคะ ดูแบบนี้เหมือนจะไม่ชันนะคะ
Let's go.
จุดนี้ทั้งชันแล้วก็ลื่นนะคะ คิดถึงเขาหลวงขึ้นมาทันทีกันเลยค่ะ ก็พอเดินมาถึงจุดนี้นะคะ ก็ต้องยืนพิจารณากันอยู่พักหนึ่งค่ะ
เละนิดนึงค่ะมุมนี้
เพราะมีขอนไม้ให้ปีนให้เดินผ่านนะคะ
แต่ตอนนี้ระวังลื่นแล้วกันค่ะตอนนี้ เอาละ
แต่ว่าด้านล่างขอนไม้ก็คือจะเละ
<laughs>
เละเป็นโคลน แล้วก็ มีพวกกิ่งไม้
ไปเลยค่ะ
น่าจะมีที่แบบหนามๆด้วยนะคะ เขาไม่ให้เดินกันด้านล่างค่ะ เขาให้เดินข้ามขอนไม้กันนะคะ แต่ขอนไม้คือลื่นมากเลยค่ะ เพราะมีโคลนที่คนก่อนหน้าเขาเดินกันไปนะคะ
<laughs> เก่งมากค่ะ
ขอนไม้ก็จะเดินยากลำบากนิดนึงค่ะ เพราะไม่มีอะไรให้จับกันเลยนะคะ
ไหนลุยน้ำเลยเหรอเธอ
จะเดินด้านล่างก็ไม่ได้ค่ะ ด้านล่างก็ทั้งโคลนทั้งหนามนะคะเราก็ต้อง
อ้าวไปดิคนเธอ ไปเลยเอ็ม ขวางไปขวางไปเดินขวาง
เดิน ข้ามขอนไม้กันไปแบบนี้นะคะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอให้เพื่อนก่อน
พิจารณากันนิดนึงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวส่งไปในไลน์กลุ่มเนาะ
เดินตรงนี้แบบทุลักทุเลกันมากเลยค่ะ
ค่ะ
กลัวลื่นนะคะ ถ้าลื่นลงไปคือเรามีสัมภาระก็คือก็น่าจะเจ็บนิดนึงนะคะ
<laughs> ใช่อยากได้รูปสวยต้องเห็นหน้านะ ค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้เขาก่อนค่ะ ไม่ได้ค่ะหนู ไม่เป็นไรค่ะพี่เดินไปก่อนก็ได้ค่ะ บ๊ายบายไปแค่นี้นะ
สะพานขอนไม้อยู่
ได้ไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อมัน ค่ะ <laughs>
ถ้าล้มเลยอย่าลุก ใจเย็นๆถ้าลุกเลยอย่าล้ม
พี่เอ็ม ดูยาลากไม้เนี่ยแหละค่ะ
ค่อยเดินนะครับ
ใช่ต้องจับ
เรารู้สึกว่าเดินข้างล่างดีกว่า
<laughs> ภาพนี้สวยมากค่ะ
เนาะ แค่อะไรไปทีหุ่น ครับ
อันนี้น่ากลัวมากตรงนี้พี่ลูกหาดเดี๋ยวจะน่ากลัว
ใส่หมองข้างล่างมันหนัง เลื่อนคู่เลยนะ
พี่ลูกหาบเหลาตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ มันแบบน่ากลัวมากเลย ล้มไปที่นี้แบบ
ที่เราจะไปพรุ่งนี้นะคะ เฮ้ย ลุยอีกแล้ว พี่อยากซื้อแต่หนูตามพี่ไปตรงนู้นได้ไหม ตอนนี้พี่แบกอะไรไม่ไหว
แล้วเราก็เดินทางมาเจอลำธารที่น้ำใสไหล้เย็นกันอีกแล้วนะคะ
โอ สวยสุด
บรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ
ทุกคนโบกมือหน่อยค่ะ
เดินทางมาเหนื่อยๆนะคะ มาเจอลำธารแบบนี้นะคะ
เย
ทุกคนก็หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ
้
ดูทุกคนชอบกันมากเลยนะคะ
เดี๋ยวแชร์เข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ
ธรรมชาติที่นี่สวย้งามจริงๆนะคะ
เย
ให้ทุกคนไปชมกันเลยค่ะ
สุดๆธรรมชาติที่เรา
ก็พอขึ้นจากลำธารมานะคะ ก็จะเป็นทางเดินทางเรียบปกตินะคะ จุดนี้ก็ใกล้จะถึงลานกางเต็นท์ลานใหญ่กันแล้วนะคะ
ตื่นเลยเนี่ย เดินป่ากาแฟ
ในที่สุดเราก็มาถึงลานกลางเต็นท์กันแล้วค่ะ เมื่อกี้เราผ่านเนินมรณะมานะคะ ไปหาที่กางเต็นท์กันเลยค่ะ คือขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นลานกว้าง แล้วก็อากาศก็เย็นมากเลยค่ะ ครั้งแรก ที่แบก กระเป๋าขึ้นมาเองสำเร็จ ยินดีด้วยนะคะ คุณทำสำเร็จแล้ว อันนี้ไม่ใช่ต้นไม้เดียวดายนะคะ มีเยอะ ขึ้นมาก็จะเป็นลานกว้างมากค่ะ เราก็จะต้อง หาที่ กางเต็นท์ พักแรมกันคืนนี้ เป็นไงบ้างคะคุณนก รู้สึกไงบ้างคะ ขึ้นมาถึงตรงนี้
ไม่มาพลาดค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
จริงจริงค่ะ ประสบการณ์ชีวิตดีๆ แล้วก็ครั้งแรกที่แบกเป้เอง มันเลยรู้สึกว่าท้าทาย
ใช่
ถ้าไม่แบกเป้เองก็คือธรรมดา
เยี่ยมมากค่ะ
ใช่ ทางขึ้นธรรมดานะเอ็มเนาะแต่มัน unseen ตรงที่มีน้ำตก
ใช่ มันใช่ วันนี้ธรรมชาติให้เราดูสวยงามมาก
คือเอาเป็นว่าถ้าที่เปรียบเทียบ ภูสอยดาวหรือทีลซูนหนักกว่า
สวยค่ะ สวย
อันนี้สวยในมุมที่ภูมิใจ
ภูมิใจที่แบกเป้ขึ้นมาได้ค่ะ เย็นนี้ก็ ใครมีน้ำดื่มอะไรก็จิบเย็นๆกันนะคะ กางเต็นท์
เราไปตรงไหนกันดีคะ
ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปตามหาทีมของเราก่อนนะคะ
ของเราอยู่ไหนคะ นู่นนะคะนู่นนู่นนู่นค่ะ
ไม่รู้ว่าทีมของเรา
ของเรา 30 คนเต็นท์แดงนู่นค่ะ
กางเต็นท์กันตรงจุดไหนนะคะ
นู่นนู่นนู่นทริป
ลานนี้แบบกว้างใหญ่มากเลยค่ะ
เราอยู่ไหน นู่น
เราต้องตามหา
ไม่รู้ เอาไป
เพื่อที่จะกางเต็นท์ไว้
เราไม่รู้ว่าทริปเราอยู่ตรงไหน
นอนพักเอาแรงกันคืนนี้นะคะ
ได้ค่ะ